วันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับ เราก็ ปิดโพรงวันแรกนะวันที่2นะครับก็ลงดินนะครับ อันนี้เราใช้แรงงานคนนะครับนะ ผม รอบบ้านไปแล้วเมื่อวานก็ประมาณ10เที่ยว วันนี้อีก5นะครับ และส่วนตรงนี้นะครับ ก็เราใช้แมคโครนะครับ บ้านของคุณพี่เขาก็เป็นบ้าน หลังมุมสุดนะครับพื้นที่นี้ก็จะเยอะหน่อย นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าดินนะครับ ซึ่งตอนนี้หน้าดินกำลังสวย นะครับ ตัวนี้คุณพี่ก็จะทำเป็นเนินยื่นออกมานะครับ เป็นเนินยื่นออกมา แล้วก็ สโลปนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นระนาบนะแนว ขอบกำแพงนะครับ สนใจนะครับปิดโพรงรอบบ้านนะครับ ถมหน้าดินนะครับ โดยใช้แรงงานคนหรือว่าใช้เครื่องจักรนะครับติดต่อได้นะครับ ทีมงานก้องเมืองนนท์นะครับ ทีนี้เราก็มีการยกบ่อพักขึ้นนะครับ คนงานเราก็ ทำเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแค่ลงดินนะครับโดยใช้แมคโคร